อ้าวดรมิมี่ทำอะไรอยู่เหรอ
งงละสิเนี่ยตอนใหม่ของเราวันนี้เลย
แล้วก็พบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับรายการ 4M Science Workshop ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ Illusion Science ค่ะ น้องๆคงสงสัยว่ามันคืออะไรกันนะคะ มันคือ
มันคือภาพลวงตาและภาพสามมิติค่ะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ
เล่นชิ้นแรกของเรานะคะ คือภาพสามมิติค่ะ ถ้าน้องมองในรูปนี้น้องๆอาจจะเห็นเป็นแค่ยีราฟสองตัวที่มีเงาซ้อน แต่ถ้าน้องๆมีแว่นอันนี้ น้องจะเห็นมันเป็น
โหเหมือนมียีราฟมาอยู่ข้างหน้าเลยอะทำได้ไงเนี่ย
เพราะว่ามันคือภาพสามมิติค่ะ ภาพปกติที่น้องเห็นในรูปธรรมดานะคะ ก็จะเป็นแบบพวกนี้ค่ะสองมิติมีความกว้างกับความยาว แต่ภาพสามมิติคือภาพที่มีความลึกและสมจริงมากขึ้นค่ะ
สำหรับ Illusion Science ของเรานะคะ ในเล่มนี้ยังมีแบบฝึกหัดให้น้องๆได้ลอง
ของเล่นชิ้นถัดไปนะคะ น้องๆอาจจะเห็นมันเป็นแค่แผ่นกระดาษธรรมดาทั่วไป ซึ่งเหมือนจะไม่มีการความโดดเด่นอะไร แต่เมื่อน้องๆประกอบมันลงไปกับฐานอันนี้ แล้วหมุนมันแบบนี้ น้องๆจะเห็นว่ามันเคลื่อนไหวนะคะ น้องๆอาจจะงงแบบ เอ๊ะ สีอะไร ดูแล้วมึนๆจัง เพราะว่ามันคือภาพลวงตาค่ะ
ของเล่นชิ้นนี้นะคะ มีความน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าข้างในกล่องเนี่ย นอกจากจะมีอย่างที่น้องๆเห็นแล้วน้องๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นเกมต่างๆได้มากมายนะคะ นอกจากนี้ยังมีคู่มือภาษาไทยในกล่องด้วยค่ะ
ถ้าน้องๆเห็นว่าภาพสามมิติในคู่มือเล่มนี้นะคะ ยังไม่จุใจพอน้องๆสามารถใช้ปากกาสีที่มีอยู่ในกล่องวาดภาพเพิ่มเติมแล้วใช้แว่นส่องเหมือนเดิมได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกพี่ก็ต้องขอลาไปก่อนกับรายการ 4M Science Workshop นะคะ ของเล่นชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรก็ขอให้น้องๆติดตามกันให้ดีนะคะ
เออเก่งมาก
บ๊ายบาย